สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแสบสวัสดีครับคุณมน
ค่ะ ค่ะอ้าว
ครับผมอ้าวรถไฟมาแล้วนะฮะขึ้นเลยไหมสถานีไหน
ครับ
<laughs> อ่า
เชิญเลยฮะพี่
ครับครับผมก็จริงๆเนี่ยไอ้ตัวเรื่องของรถไฟเนี่ย ปกตินะครับคุณแสบแล้วก็คุณมนเราจะรู้อยู่แล้วว่าทั้ง
ค่ะ
BTS แล้วก็ตัว BM เนี่ย
ค่ะ
ต้องประกาศเรื่องของตัว ปริมาณผู้โดยสารโดยเฉพาะปริมาณผู้โดยสาร รถไฟบนดินกับใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆเดือนเนาะแต่มันก็จะมี
ใช่
lag time หน่อยสมมุติว่า เดือนธันวาเนี่ยกว่าเขาจะประกาศจริงๆเนี่ยประมาณเดือนมกราปลายปลายมกราเลยกว่าเราจะรู้ตัวเลขว่าเดือนธันวาดีแค่ไหนนะครับแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ตัวโมเมนตัมของรถไฟฟ้าเนี่ยที่เราเห็นปริมาณผู้โดยสารมันขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีโมเมนตัมในเดือนธันวาหรือเปล่าเราขอ ahead กับการ
อืม
report ของบริษัทหน่อยแล้วกันนะครับผมทำวิธีการขึ้นรถไฟฟ้านะครับทั้งบนดินและใต้ดินในเดือนธันวานะครับ
อืม
ค่ะ
ตอนเช้ากับตอนบ่ายนะครับตอนเช้าไม่แปลกนะครับที่คนจะแน่นซึ่งคนแน่นอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คนกลับมาทำงานออฟฟิศแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเนี่ยคือตอนช่วงบ่าย
ใช่ ค่ะ
นะครับ
อืม
คนแน่นมากๆนะครับแค่ผมจะคือออฟฟิศผมเนี่ยอยู่แถวชิดลมนะครับ
ค่ะ
ครับ
แค่ผมจะเข้าไอ้ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยยังเข้าลำบากเลย
อืม
นะครับมองเข้าไปเนี่ยถามว่าใครเข้ามา fill ปริมาณผู้โดยสารทำให้รถไฟฟ้ามันแน่นขนาดนี้
อืม
ก็ต้องบอกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวเลยนะครับแล้วยิ่งเราเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มันออกมาดีมากๆที่เกิดจากไอ้ตัวที่เขาประกาศล่าสุดออกมานะครับ
ใช่
อืม
ค่ะ
ว่าขึ้นไป22 ล้านคนหรืออะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
มันยิ่ง confirm view เราว่านี่แหละครับตัวที่ทำให้ปริมาณผู้โดยสารของ BTS และ BM ในเดือนธันวาเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่าเดือนพฤศจิกาอีก
อื
อืม
นะครับ
ม
ผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาที่ออกมา average ต่อวันเนี่ย ก็สูงกว่าในช่วงไตรมาส 3 ทั้งไตรมาสแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่
ประมาณ 11% ถ้าเกิดว่าเดือนธันวามีโมเมนตัมแบบนี้นะครับเราคิดว่าทั้งไตรมาสเนี่ยยังไงปริมาณผู้โดยสารของบนดินและใต้ดินเนี่ยเกินกว่าไตรมาสที่แล้วแน่นอน
ค่ะ
โอ้โหนี่ใช้วิธีการสเกล
นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำ channel check แบบนี้เนี่ย
นะ อืม
ใช่
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ได้รับประโยชน์จากเรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยนะอย่าลืมนะครับแล้ว
จริง
ครับ
เราคิดว่าโมเมนตัมน่าจะทำให้ earning ในไตรมาส 4 เนี่ยมันดีกว่าในไตรมาส 3
อืม
อืม
นะครับนั่นคือบทสรุปของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นขับกลับมาดูว่าแล้ว top pick ของเราคือใครนะครับผมยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า BM ยังเป็น top pick ของเรานะครับ target 11.50 บาทถามว่าทำไมชอบ BM ในเมื่อราคาก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
ขณะที่ BTS เนี่ยยังไม่ขึ้นเหตุผลที่เราบอกว่าเราเลือก BM เป็น top pick เนี่ยเรามองเรื่องของไอ้ตัวกฎเกณฑ์ต่างๆที่ BM เนี่ยมีน้อยกว่า BTS เป็นหลักเลย
อืม
นะครับเพราะว่าผลดีเนี่ยมันคงได้ทั้ง2บริษัทนะครับแต่เรื่องของ
ค่ะ
ไอ้ตัวกฎระเบียบนะครับ BM มีน้อยกว่าเพราะฉะนั้นพอเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นโดยที่ไม่ต้องระแวงว่ามันจะมีเรื่องของกฎเกณฑ์เข้ามากดราคาหุ้นซ้
อืม
อืม
ำนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ถามว่า BTS มีกฎเกณฑ์อะไรที่มันเป็นประเด็นอยู่ก็ยังเป็นเรื่องของสายสีเขียวที่มีประเด็นกับกทมในส่วนต่อขยายนะครับยัง
ค่ะ
อืม
คลาคาซังอยู่นะครับอันนั้นคือเรื่องเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
BM นะครับเป็น top pick ของเราด้วยเหตุผลเรื่องของกฎระเบียบที่น้อยกว่านะครับปริมาณผู้โดยสารไม่ต้องพูดถึงดีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
earning momentum มีปี
ค่ะ
2023 เรามองว่า earning จะเป็น record รถไฟฟ้าอย่างที่เราเคยนำเรียนคุณมนต์กับคุณแสบไปนะครับว่า ตัวรถไฟฟ้าจะเป็น key สำคัญในการที่จะผลักดันกำไรของ BM
ค่ะ
ให้มันเป็น ขาขึ้นนะครับแล้วเรามองว่า3ปีเนี่ย growth นี่ 31% เลยนะฮะ
อืม
อืมอืมหือ
นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นว่าตัวรถไฟฟ้าพอเราเห็นโมเมนตัมแบบนี้มันดีต่อเนื่องแน่สำหรับตัว BM นะครับกลับมาที่
ครับ
BTS ว่ามันมี story อะไรหรือเปล่านะครับราคาหุ้นเริ่มขยับแล้วแน่นอนนะครับ BTS เป็น laggard นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย BTS แทบไม่ขึ้นเลยตอนที่ BM ขึ้นขนาดที่ Fundamental ต้องบอกว่ามัน improve แล้วนะครับปริมาณผู้โดยสาร BTS ไม่ได้ต่างอะไรกับ BM เลยเป็นขาขึ้น
อืม
นะครับและ ถ้าเกิดว่านักลงทุนจำได้เนี่ยเราเคยบอกว่า BTS เนี่ยกำลังจะขึ้นค่าโดยสาร นะครับในส่วนตัว Core Line สายสีเขียวที่เราวิ่งกันอยู่ในเมืองเนี่ย
ค่ะ
นะครับตั้งแต่1 มกราคมเขาขึ้นไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วถามว่าปริมาณผู้โดยสารมันลดหรือเปล่ามันไม่ลด
เพิ่มขึ้นเออ
ปกติขึ้นราคาปริมาณผู้โดยสารมันต้องถอยถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
นี่ปริมาณผู้โดยสารมันกลับเพิ่มขึ้นอีก
อืม
นั่นแปลว่าเขาจะได้รับผลดี2ต่อปริมาณผู้โดยสารที่ขึ้น
อืม
Q ราคาที่ขึ้น P
ไปอืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันมาทั้ง2อันนะครับ
อืม
Fundamental ของ BM ไอ้ตัวทีนะ BTS เนี่ย improve ละจากรถไฟฟ้านะครับ
อืม
ถามว่าอะไรตอนที่มันโดนดึงเนี่ยมันโดนดึงจากอะไรในช่วงไตรมาส1ในไตรมาส2ของเขานะครับ BTS นะครับปีปฏิทินไม่ตรงกับปีปฏิทินของ
ของ BM
พวกเราเนาะเ
อ่ะ เรา
เอาเหรอ
ขาจะจบ
ครับครับ
ประมาณเดือนมีนานะครับสำหรับปีงบปีเพราะฉะนั้นที่ประกาศมาเนี่ยทุกคนจบไตรมาส3ละแต่
ค่ะ
BTS เนี่ยจบไตรมาส2 นะครับมันโดนดึงจากบริษัทลูกนะครับคือ
ค่ะ
VGI
อืม
นะครับเรารู้อยู่แล้ว VGI เนี่ยเจอทุกสถานการณ์เลยนะครับมีเดียนะครับฟื้นตัวช้านะครับบริษัทลูกอย่างเคอรี่ขาดทุนเยอะ
ค่ะ อืม อืม
นะครับแฟนลิงก์ยังไม่ recover นะครับแต่บริษัทลูกอย่าง VGI ที่เคยกดดัน BTS หนักๆในช่วงครึ่งปีแรกมันจะเริ่มมามีผลดีในช่วงครึ่งปีหลังละ
อืม
นะครับลงเลยให้คุณแสบกับคุณมนเรื่องของ VGI นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นบริษัทลูกของ BTS เนาะถ้ามันดี
อืม
BTS ก็ดีด้วยนะครับ VGI เนี่ย พอดีอย่างที่เราบอกนะครับเราทำ channel check เรื่องของปริมาณผู้โดยสารเนาะแล้วเราทำเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยระหว่างปริมาณผู้โดยสารของ BTS กับ อัตราการใช้สื่อของ VGI
อืม
นะครับถามว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ไอ้ตัว VGI เนี่ยตอนนี้เขามีโฆษณาสื่อนอกบ้าน
อืม
นะครับอยู่ที่เดียวเลยคือบนรถไฟฟ้า
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณผู้โดยสารถ้าเกิดว่าดีขึ้นมันแปลว่าอะไรฮะผมก็ต้องขายของได้เยอะขึ้นเพราะว่าเหมือนมันมี eyeball ที่เพิ่มขึ้นนะครับใครก็อยากจะลงสื่อกับ VGI นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นโมเมนตัมของปริมาณผู้โดยสารแบบนี้เนี่ยเราก็เลยฟันธงเลยว่า ไอ้ตัวอัตราการใช้สื่อของ VGI นะครับในส่วนของ media ของเขาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ที่อยู่ระดับแค่ 41% ขึ้นมาที่
อืม
55%
โอ้
อืมฮึ
นะครับถ้าเรา given นะครับว่าบริษัทลูกจะไม่ขาดทุนเพิ่มขึ้นแล้วซึ่งเราคิดว่าจะไม่ขาดทุนเพิ่มนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัว
ค่ะ
Kerry นะครับเราก็จะบอกว่าในไตรมาส 3 VGI ตัวผลประกอบการเนี่ยจะ break even จากติดลบเกือบ150 ล้านในไตรมาส 2 turnaround ละ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
โมเมนตัมแน่นอนยังไงก็ไปในไตรมาส 4 ของเขาแน่ๆเพราะว่าปริมาณผู้โดยสารของ BTS มันมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ U rate หรือว่าการใช้สื่อของ VGI ก็ต้องเพิ่มขึ้นจาก 55 เนี่ยทุกคนบอกว่าเอ้ยมัน peak หรือยังนะครับต้องบอกเล่าอย่างนี้ว่าก่อนโควิดนะครับ U rate ของเขาเนี่ยเคยอยู่ระดับ 65%
ค่ะ
อืม
มันแปลว่าอะไรครับมันยังมี room ให้ VGI เนี่ยสามารถจะใช้อัตราการใช้สื่อเพิ่มขึ้นอีกคือรับลูกค้าได้เพิ่ม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า
ครับ
earning momentum ของ VGI ดีนะครับ VGI ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันดีก็คือเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่าใครอ่านในตัวที่เราส่ง
อืม
message ไปนะครับพอดีมันมีเรื่องของการที่ Flash เนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จ ในการเพิ่มทุนในการระดมทุนผมต้องเล่าแบบนี้
อืม ค่ะค่ะ
นะครับรอบล่าสุดนะครับ Flash เนี่ยมันเคยเป็นประเด็นอยู่ก่อนหน้านี้ว่า ในช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยคนไปคาดหวังว่าเขาจะไม่สามารถจะระดมทุนได้และน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ
เพราะเกิดแฟลชมีปัญหาในการทำธุรกิจเคอรี่ก็จะได้ประโยชน์ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ราคาที่เคยแข่งกันมันก็ไม่ต้องแข่งละเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยราคาเคอรี่ขึ้นเลยนะครับแต่รอบนี้อยู่ดีๆเขาก็ออกมาบอกว่าตัวแฟลชเนี่ยประสบความสำเร็จในการระดมทุนพอระดมทุนเสร็จแปลว่าการแข่งขัน
อืมฮึ ค่ะ
ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่
ครับเคอรี่จะไม่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นละแต่ถามว่าแล้วมันมี
ค่ะ
implication ผลบวกยังไงกับ VGI
อืม
เรามองว่าท่าทีของ VGI ในเคอรี่น่าจะเปลี่ยนไป นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคย support ว่ามาถูกทางแล้วแหละเคอรี่สุดท้ายเนี่ยแฟลชจะต้องออกไปจากธุรกิจ
อืม <laughs> อ๋อ
นะครับแต่พอแฟลชแข็งแรงแล้วระดมทุนได้เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่ท่าทีของ VGI จะเปลี่ยนไปสำหรับการลงทุนในตัวเคอรี่อันนี้เราต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับบริษัทไม่ได้พูดเลยนะครับว่าเขาจะขายอะไรในตัวเคอรี่แ
อืม
ค่ะ
ต่เราวิเคราะห์เองโดยการต่อจิ๊กซอว์ว่า
อืมฮึ ค่ะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้ ทิศทางของตลาดของไอ้การขนส่งมันเปลี่ยนแปลงจากที่ตัว VGI มองตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยท่าทีผู้บริหารก็ควรจะเปลี่ยนด้วยนะครับสมมุติว่าเขาเกิดขายเคอรี่ออกมาจริงๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันถืออยู่ 18% นะครับ
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับงบ VGI นะครับปกติเนี่ยปีหนึ่งนะครับ VGI เนี่ยรับตัวขาดทุนนะครับของไอ้ตัวเคอรี่เนี่ยประมาณสัก 200-300 ล้าน
อืม
ถ้าไม่มีตัวเคอรี่แปลว่า VGI จะกลับมามีกำไรทันที
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่า VGI นะครับดูดีมากพอมันดูดีมากมันก็ feed เข้าไปที่ BTS เพราะว่าถ้าลูกดีซึ่งเป็นตัวดึงด้วยในช่วงครึ่งปีแรกพอลูกมันเริ่มขยับดีขึ้น
อืม
BTS ก็ต้องดีขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็น development นะครับของ BTS
อืม ครับ
BTS เนี่ยเรา recommend ซื้อนะครับ target 11บาท30นะครับเพียงแต่แค่เรากังวลแค่เรื่องของไอตัวกฎระเบียบต่างๆที่มันยังคาราคาซังอยู่ถ้าเกิดว่ามันหมดเรื่องคาราคาซังพวกนี้เราคิดว่าราคา
อืม
BTS เนี่ยขึ้นได้เยอะมากๆเลย
อือหือ
อืมครับก็คือเคลียร์สายสีเขียวจริงๆเขาไม่ต้องเคลียร์มากมายหรอกคือมันก็คาราคาซังอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
<laughs> แต่ว่า
ครับ
สิ่งสำคัญที่พี่บอลบอกมานั่นก็คือว่าถ้าเอา VGI ไปเคลียร์ออกมาได้เนี่ยนะฮะก็จะส่งผลดีกับตัวของ
ถูกครับ
BTS เอ้ผมถามนิดนึงสิ
ถูกครับ
VGI ตอนเข้าเคอรี่เนี่ยต้นทุนเขาอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะพาเปล่าหรือว่าอยู่ที่เท่าไหร่ฮะจำได้ไหมพี่
อะไรใช่ไหม ต้นทุนของเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาเข้าก่อนที่ตัวเคอรี่จะเข้าตลาดเนาะเขาเป็น
ใช่
อืม
strategic partner เลยนะครับเงินลงทุนตอนนั้นน้อยมากประมาณ 5,000 ล้านเองที่เขาลงทุนในตัวเคอรี่นะฮะ
เคอรี่
อืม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 
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองไปดูอีกทีนึงว่าต้นทุนเท่าไหร่แต่ผมมั่นใจว่าเขาไม่ขายรอบนี้ไม่ขาดทุนเพราะว่าเขาเป็น
เออ
strategic partner ตั้งแต่แรก
อืม
อ๋อเออเพราะว่ามันก็จะมีจุดที่เรากำลังสังเกตกันอยู่ว่าเอาถ้าขายตอนที่เคอรี่เขายังขาดทุนอยู่เงี้ย
ราคาลงมาแล้วใช่
เขาจะรับผลกรรมไปด้วยเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะได้รับผลกรรมนะครับ
อืม <laughs>
ครับ
เอา BEM ให้เป้าเท่าไหร่นะเอาเดี๋ยวผมจะสรุปแล้ว
ครับ 11บาท 50สำหรับ BM นะครับ BTS 11บาท30ง่ายๆคืออยู่ในระดับ11บาท30ถึง11บาท50ทั้งคู่
อืม
เออเอานะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้ว VGI อ่ะไหนๆก็คุย VGI มาแล้วมีเป้า
<laughs>
ครับ
อยู่เปล่า
ครับ VGI 5บาท50ครับผม
อืม
โอ้อ้าวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันฮะ เราคุยกันเรื่องของ Transportation Sector รถไฟมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้
ค่ะ
คือถ้าถามราคาณขณะนี้ทั้ง 3 ตัวยังไม่แพงเลยเนาะ
ไม่ครับไม่ผมมอง
อืม
อ่ะ
ว่าเป็น laggard ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่า fundamental มันแข็งแรงอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็มาแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกว่าธีมนักท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่
อืม
direct มาที่กลุ่ม
ครับ
transport นะฮะแต่อย่างที่คุณบนคุณแสบเห็นก็คือว่า
ค่ะ
พอผมเดินทางจริงเนี่ยคนมันแน่นเพราะนักท่องเที่ยวเพราะงั้นมันได้รับผลดีแน่ๆ
อืมครับอ่ะนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวต้องปล่อยให้พี่บอล ไปเดินทางท่องเที่ยวต่อแล้วนะฮะหลังๆไม่ค่อยเข้าออฟฟิศเพราะว่าไปสเกลดูว่าเป็นอย่างไรนะครับสำรวจดูเอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่บอล
<laughs> เออใช่ค่ะ สำรวจ <laughs> อ่า
คร
ครับ
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับคุณมนต์คุณแสบน้องทุนครับ
ครับผม
ค่ะ